เมื่อพูดถึงกรีกโบราณ สิ่งที่ทุกคนนึกถึงน่าจะเป็นหินอ่อน เสากรีก นักปรัชญา นครรัฐสปาร์ตา
This is Sparta!
หรือว่านครรัฐเอเธน แต่สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย คือกรีก mythology หรือปกรณัมปรัมปรากรีก ปกรณัมปรัมปรากรีก หมายถึงเรื่องราวหรือตำนานที่เล่าต่อกันมาของอารยธรรมกรีกโบราณ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับวีรบุรุษ แนวคิด ความเชื่อ ธรรมชาติของโลก พิธีการทางศาสนา และที่ขาดไปไม่ได้เลย คือ เทพปกรณัมกรีก ก่อนที่จะเริ่ม ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ด้วยความที่กรีก mythology เป็นตำนานที่เล่าต่อกันมาอย่างยาวนาน ทำให้อาจมีข้อมูลบางส่วนที่ไม่ตรงกันตามแหล่งต่างๆ ในยุคที่วิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญ มนุษย์มักจะอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆไม่ได้เป็นธรรมดา อาจจะด้วยความเชื่อ ความศรัทธา ความกลัว หรือความต้องการความปลอดภัยจากความอันตรายและความไม่แน่นอน จึงก่อให้เกิดเป็นความเชื่อต่างๆ ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นการนับถือผี ปีศาจ เทวดา และการนับถือในเทพเจ้า เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ มนุษย์ จึงได้สร้างสิ่งที่นับได้ว่าเป็นตัวแทน สัญลักษณ์ หรือตำนานของสิ่งต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ไอคารัส บุตรชายของเดลาลัส นักประดิษฐ์อัจฉริยะ ทั้งสองคนถูกกษัตริย์ไมนอสสั่งขังไว้ บางแหล่งก็ว่าถูกขังไว้ในหอคอย บางแหล่งก็ว่าถูกขังไว้ในเขาวงกตที่เดลาลัสสร้างขึ้น ซึ่งก็คือเขาวงกตลาบิริน ใช่แล้วครับ เขาวงกตลาบิรินก็คือที่เดียวกันกับที่มิโนทอร์ถูกขังไว้นั่นเองครับ เดลาลัสจึงได้คิดแผนการหลบหนีด้วยการสร้างปีกจากขนและขี้ผึ้งให้ตนและไอคารัสเพื่อที่จะบินหนีออกไป ก่อนที่จะบินเดลาลัสได้เตือนลูกชายไว้ว่าอย่าได้บินสูงเกินไป เพราะความร้อนของดวงอาทิตย์จะทำให้ขี้ผึ้งละลาย และอย่าบินต่ำเกินไป เพราะน้ำทะเลจะทำให้ปีกหนักจนบินไม่ได้ แต่แล้วไอคารัสก็ไม่สนใจคำเตือนของผู้เป็นพ่อ เขาบินขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ความร้อนของดวงอาทิตย์เป็นดั่งความโกรธของทวยเทพที่ลงโทษมนุษย์ผู้ท้าทายอำนาจของตน จนขี้ผึ้งบนปีกละลาย ทำให้เขาตกลงสู่ทะเลและจมน้ำเสียชีวิต เรื่องราวของไอคารัสมักจะถูกใช้เป็นบทเรียนเกี่ยวกับความโอหัง การไม่ฟังคำเตือน และผลที่ตามมาจากการละเมิดขีดจำกัดที่กำหนดไว้ในการท้าทายต่อพลังอำนาจของเทพเจ้าและผลที่ตามมา มนุษย์เชื่อว่าเทพเจ้ามีอำนาจควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ พลังเหนือธรรมชาติ หรือชะตากรรมของมนุษย์ การท้าทายเทพเจ้า หรือพยายามทำในสิ่งที่เกินขีดจำกัดที่เทพเจ้ากำหนดเอาไว้ มักนำพาไปสู่หายนะ เช่นเดียวกับกรณีของไอคารัส หากพูดถึงเทพปกรณัมกรีกทุกๆคนก็คงจะนึกถึงเทพเจ้าแห่งโอลิมปัส อันประกอบไปด้วยเทพปกรณัมสิบสองพระองค์ คือ ซูส ราชาแห่งทวยเทพ ผู้ปกครองภูเขาโอลิมปัส เทพแห่งท้องฟ้าและสายฟ้า เฮรา ราชินีแห่งทวยเทพ เทพแห่งการสมรสและการเกิด โพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลและมหาสมุทร ทั้งยังเป็นเทพแห่งม้าและแผ่นดินไหว ดีมิเทอร์ เทพีแห่งการเก็บเกี่ยว การเกษตร และความอุดมสมบูรณ์ แอริส เทพเจ้าแห่งสงคราม อาวุธ ชุดเกราะ อโฟรไดท์ เทพีแห่งความรักและความงาม เอธีนา เทพีแห่งยุทธศาสตร์ ปัญญา และเหตุผล อพอลโล เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ ดนตรี กวี ศิลปะ การยิงธนู การรักษา แสง และความรู้ อาร์ทิมิส เทพีแห่งการล่า ฮิฟิทัส เทพเจ้าแห่งไฟ ช่างฝีมือ และช่างตีเหล็ก เฮอร์มิส เทพเจ้าแห่งการเดินทาง และผู้ส่งสารแห่งเทพทั้งปวง ไดโอไนซัส เทพแห่งไวน์ การเฉลิมฉลอง และการละคร นอกจาก สิบสอง เทพแห่งโอลิมปัสแล้ว ยังมีเทพเจ้ากรีกอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเทพโอลิมเปียน เช่น ฮาเดส เทพเจ้าแห่งยมโลกและความตาย ผู้ปกครองดินแดนแห่งผู้ล่วงลับ เฮคาที เทพีแห่งเวทมนต์ คาถา ไสยศาสตร์ และทางแยก โครนอส เทพแห่งกาลเวลาอันเป็นนิรันดร์ ในอารยธรรมกรีกโบราณ การนับถือเทพเจ้ากรีก นับได้ว่าเป็นเสาหลักสำคัญของชีวิตและสังคม ศิลปกรรมต่างๆ ตั้งแต่งานประติมากรรม จิตรกรรม ไปจนถึงสถาปัตยกรรม ถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาเหล่าเทพเจ้า ยกตัวอย่างเช่น วิหารพาร์เทนอน ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาอะโครโพลิส ในกรุงเอเธนส์ ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นวิหารบูชาเทพีเอเธนา นอกจากนั้นแล้ว ศิลปกรรมของกรีกโบราณยังเน้นถึงความสมบูรณ์แบบของร่างกายมนุษย์ ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงมุมมองของมนุษย์ที่มีต่อพระเจ้า ที่มักถูกมองว่ามีรูปร่างที่สมบูรณ์และงดงาม การปั้นรูปเทพเจ้าหรือวีรบุรุษในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบ จึงไม่ใช่แค่การสร้างสรรค์งานศิลป์ แต่ยังเป็นการน้อมบูชาและสะท้อนถึงอุดมคติของสังคมในยุคนั้นอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไป แม้อารยธรรมกรีกโบราณจะล่มสลาย แต่ความเชื่อและอุดมคติที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าและวีรบุรุษยังคงส่งผลต่อศิลปกรรมในยุคต่อมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคเรเนซองส์ ซึ่งเป็นยุคที่ศิลปินยุโรปหันกลับมานิยมศิลปะคลาสสิกของกรีกและโรมัน ตัวอย่างที่โดดเด่นคือรูปปั้นเดวิดของมิเกลันเจโล ที่แสดงถึงความสมบูรณ์แบบทางด้านร่างกายและจิตวิญญาณแบบกรีก จนถึงปัจจุบัน อิทธิพลของเทพปกรณัมกรีกยังคงปรากฏอยู่ในศิลปกรรมสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ เกม วรรณกรรม ดนตรี หรือแม้กระทั่งแบรนด์สินค้าต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น แบรนด์ไนกี้ ซึ่งมาจากเทพีแห่งชัยชนะในตำนานกรีก หรือโครงการยานอวกาศอพอลโลขององค์การนาซา ซึ่งนำชื่อเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์มาใช้เป็นสัญลักษณ์ของการสำรวจและความรู้สู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้จะเห็นได้ว่าเทพปกรณัมกรีกและการนับถือเทพเจ้ากรีกไม่เพียงแต่เป็นเรื่องเล่าปรัมปรา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงศิลปะ ความคิด อุดมคติ และความเชื่อที่ยังคงส่งผลกระทบในวงกว้างต่อวัฒนธรรมทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง ผมขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงต่างๆ ที่ผมนำมาใช้ในการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา หากคุณสนใจก็สามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และสุดท้ายผมขอขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับ สวัสดีครับ